มันแม่ก็พอได้ไปอยู่ใช่
แม่ไปเฮ็ดเวียก
เฮ็ดอยู่ใช่
อยู่เวียง
พ่อได้จ้ะ
พ่อก็ไปกับแม่
พ่อไปกับแม่
โดย
แต่เจ้าอยู่กับไผแบบนี้อยู่เพื่อน
อยู่กับน้อง
อยู่กับน้อง
โดย
อยู่กับน้องสองคน
โดย
น้องกับผู้หญิง
โดย
น้องชื่อหยัง
ชื่อตาล
กับสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ของตุสิทธิ์ที่หักแพงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเบิดสมองสุบอนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเบิดทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเนาะโดยพี่น้องพบพ่อกันยามเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะตอนเที่ยงตอนบ่ายแล้วล่ะหลังจากภารกิจที่ว่าเอาเข้าไปให้น้องกุ้งน้องอ่าก้อยแล้วแล้วก็ตุสิทธิ์มาอีกบ้านหนึ่งเนาะหรือว่าสถานที่แห่งหนึ่งอยู่ในตัวเมืองซิโนเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องไอ้เนาะเป็นชื่อบ้านอ่าบ้านน้องขี้ตมมาหาน้องคนหนึ่งเพิ่นอยู่คือว่าทางทีมงานเนาะทางตูเด่นแล้วก็น้องตูบี้แล้วก็ทางตูคำนี่เพิ่นได้มาพบมาพ่อน้องเพิ่นก็คือว่าอ่าเพิ่นเล่าประวัติสู่ฟังคร่าวๆนี่ก็คือน้องเพิ่นอยู่กันสองคนสองเอ้ยน้องเนาะเป็นผู้หญิงอีกพ่อแม่บ่ได้อยู่นำเนาะตุสิทธิ์ได้ฮู้คร่าวๆแบบนี้เดี๋ยวตุสิทธิ์สิพาเข้าไปถามอ่าประวัติถามการเป็นอยู่ถามว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดอยู่เนาะแล้วก็ข้าวน้ำเด้เพิ่นกินจังใดเนาะอ่าขับมาเพิ่นนอนจังใดเพิ่นอยู่กันสองคนแท้บ่เนาะเพื่อว่าถ้าเพิ่นมีปัญหาเฮากะบางทีเฮาซอยได้เนาะบางทีเฮาซอยได้เฮามาเพื่อช่วยเหลือเฮามาเพื่อปั่นความสุขเนาะทุกคนเนาะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์บุคคลโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ของตุชิตและก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บบุญรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องเนาะโอเคไปเดี๋ยวสิพาขึ้นไปหาน้องน้อยเพิ่นเนาะมูบ่ฮู้ดอกว่าชื่อหยังเดี๋ยวสิพาขึ้นไปพี่น้องเอ้ยอ่ะขอบใจหลายๆขอบใจตุเด่นที่จับกล้องให้สบายดีเด้อตุเด้อ
สบายดี
อ่า
เจ้าขึ้นไปถามมันเลย
ขึ้นไปเลยบ่
โดย
อันนี้บ่เฮือนเพิ่นนี่
นี่แหล้วยังว่าอยู่ตกกับบ่เจ็บดอกตู้เอ้ย
อืมเอาอันนี้บ่น้องนี่บ่
โดยแม่นแหละ
อืมเจ้านั่งปินมาพี่ก็ได้อีกละ สบายดีสบายดี นั่งปินมาพี่ ปินมาพี่ปินหน้ามาครับหน้าทางพี่ นั่งพุ่นก็ได้ทางประตูพุ่นอ่า โอเค อายบ่ อายแล้วเนาะเข้ากล้องเนาะ อ่า เดี๋ยว บ่าวตั้งกล้องก่อนเด้อ แป๊บหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวเน็บไม้เด้อบ่าวสิบอกจับกันเด้อนี่ คือจังเน็บเครื่อง เน็บใส่เสื้อเจ้าเด้อนี่เน็บแบบข่อยเน็บนี่ จังได้ยินเสียงเจ้าอะ เป็นป่ะ โอเคเน็บเข้าลึกๆเน็บเข้าทางในบ่ อ่า โอเคได้เลยเนาะ ยังบ่ได้เน็บใส่นี่ก็ได้ โอเคเอาได้แล้วบัดนี้ อ่า เดี๋ยวสิมีคำถามหน่อยๆเริ่มมาลินน้ำเด้อ
โดย
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องย่านเด้อ
โดย
รู้จักกันอยู่บ่เฮา โอ้ จะมีโทรศัพท์อยู่บ่
มีอยู่
อืม เดี๋ยว เดี๋ยว บ่าวสิเขียนชื่อช่องข่อยให้ให้เบิ่ง
โดย
อ่าจังฮู้จักเด้
โดย
อ่า เจ้าชื่อหยังล่ะ
ชื่อเตย
ชื่อชื่อหยังนะ
ชื่อเตย
ชื่อเตย
โดย
อืม อายุจักปีแล้วลูก
สิบสาม
สามปี
โดย
อ่าบ่ไปโรงเรียนบ่
บ่ ออกแล้ว
ออกเลย
โดย
สบายดีตู้เด้อ
อ่าสบายดีทุกคำ
สบายดีน้อง
โดยสบาย
น้องเนย
<coughs> ออกเลยจักปีลูก
ได้สองปี
คือบ่เรียนต่อ
บ่มีเงิน
อ๋อ บ่มีเงิน
โดย
อืมน้องเตยเจ้าอยู่กับไผลูกนี่นี่ข่าวว่าอยู่กับน้องบ่
โดย
มันน้องไปใช่นะ
น้องไปโรงเรียน
โอ้น้องยังเรียนบ่
โดย
อืม น้องยังเรียนอยู่ น้องเรียนอยู่ห้องใดล่ะ
ปสาม
ปสาม
โดย
เก่งสลาดเนาะถาม
โดย
ตอบปั๊บปั๊บ อ่า น้องอายเด้อคือ บ่าวมาถ่ายนี่คือถ่ายแหละ ส่งไปให้ ให้หลายๆคนเบิ่งลง YouTube เด้
โดย
เพื่อมีคนอยากมาช่วยเหลือเจ้า อืม เพื่อมีคนอยากมาช่วยเหลือเจ้าเด้อล่ะเด้อ
โดย
อ่า น้องเตยเนาะชื่อแท้ได้มีว่าชื่อแท้
ชื่อแท้ก็ชื่อเตย
ชื่อของเฮียนก็ชื่อเตย
โดย
ชื่อลิ้นก็ชื่อเตย
โดย
เฮือนบ่อันนี้เฮือนเจ้าบ่
โดย
ดินเจ้าเลยบ่
แม่น
อืมดิน ดินมูลทางใดลูกมูลทางใด
อืม ทางแม่
มูลแม่
โดย
มูลแม่ป้าไว้ให้
โดย
มันแม่ก็พอได้ไปอยู่ใช่
แม่ไปเฮ็ดเวียก
เฮ็ดอยู่ใช่
อยู่เวียง
พอได้ใช่
พ่อก็ไปกับแม่
พ่อไปกับแม่
โดย
แต่แต่เจ้าอยู่กับไผบัดนี้อยู่เรือน
อยู่กับน้อง
อืมอยู่กับน้อง
โดย
อยู่กับน้องสองคน
โดย
น้องกับผู้หญิง
โดย
น้องชื่อหยัง
ชื่อตาล
เตยกับตาลเนาะ
โดย
อืมอ๋อ บ่ได้ตัวบ่อยล่ะ
บ่
อืมอยู่กันสองคน
โดย
วัดข้าวน้ำได้กินอะไรลูกข้าวน้ำ
ซื้อเอา
ข้าวบ่ได้มีบ่บ่ได้เฮ็ดนาบ่
บ่ เฮ็ดนาเขา
เฮ็ดกับไผเวลาเฮ็ดนา
เฮ็ดพ่อแม่ลงมา
บัดยามนานะ
โดย
ได้เฮ็ดนาข้าวนาแบบแบบใดลูกรับจ้างบ่หรือว่านาแบบใด
แบบว่าเฮ็ดแล้วก็ปันกัน
เฮ็ดแล้วแบ่งครึ่ง
โดย
แบ่งครึ่งนี่ได้เท่าไรปีหนึ่ง
ได้สามสี่สอบ
สามสี่ชอบไปตู้แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งแล้วสามสี่ชอบ
น้อยปานนั้นบ่ลูก
โดย
เฮ็ดนาบ่ได้กว้างบ่
อืม
บ่
เฮ็ดมีรถไถบ่เฮ็ดนาจ้ะ
บ่มี
เอา
จ้างคนไถบ่
โดย
พ่อเพิ่นเฮ็ดอะไรพ่อกับแม่เพิ่นพาเฮ็ดอะไร
รถไถเขานี่
รถไถคนคนใกล้
โดย
อืม
ยืมเขาเนาะ อะไรกัน
ตัวที่ว่าบ่าวถามตัวใดตอบได้ก็ตอบตอบบ่ได้ก็บ่ตอบเด้อ
โดย
อ่าอ่าน้ำบ่าวทายนี่ให้ทายอยู่เนาะ
โดย
อ่าต้องถามก่อนบ่าวบ่ได้บังคับเนาะ
โดย
อืมไผมาหาก่อนหมู่บ่าวคำบ่
โดย
อ่าบ่าวคำเพิ่นมาก่อนหมู่
<laughs> ดู
เจ้าถามข่อยแม่ว่าข่อยชื่อหยังถามถามเบิ่ง
เจ้าชื่อหยัง
อ่าสั้นเฮาบ่ได้ฮู้จักกันเด้
แม่น
อ่าบ่าวชื่อชื่อซิดเด้อ
โดย
ชื่อซิดอ่าอืมออกโรงเรียนเจ้าออกโรงเรียนนั่นออกห้องใดก็ลูก
ป. ห้า
ว่า
โดย
อ่านออกเขียนได้บ่บ่
ได้
เออแต่กะยังบ่ได้มาตรฐานเนาะต้องมเจ็ดพู้นแหละเพราะว่าคันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับยากด้วย
แม่น
โดย
เพิ่นบ่เอามีแต่ไปไทยอย่างเดียว
โดย
ไปไทยก็อย่างเงี้ยคือกันตู้เนาะ
อืม
ต้องล้างจานอยู่หลังครัว
บ่
แม่น
คันเขียนบ่เป็นนี่บ่
แม่น
เอ่อคำว่าคันว่าอันไปเสิร์ฟไปหยังเพิ่นรับออเดอร์ก็ได้เขียนคือเก่าแน่เนาะ
แม่นต้องได้เขียนเมนูนั้นเมนูนี้ไปให้อ่าเชฟอีกตั้งอีกรอบหนึ่งเนาะ
อืม อืม
ถ้าเราบ่เป็นเพิ่นก็บ่ให้อยู่ในอ่าตัวรับลูกค้าหั้นเนาะหรือว่ารับออเดอร์
นะแล้วว่าสิถามอีกบัตรเงินเด้อีหล่ะเงินคำนี่เจ้าใช้แนวใดหามาได้ใช้
แม่ เออ เราไปหาหน่อไม้
หาหน่อไม้
โดย
พ่อแม่บ่ได้ส่งมาให้บ่
ส่งอยู่
เพิ่นส่งมาเพิ่นส่งมาแนวใดทางใด
โดย ทางร้าน
ห้าน
โดย
เจ้าก็ไปเอา
ร้านอยู่ลุ่มนี่
ห้านอยู่ในบ้านนี่บ่
โดย
อืมมีหันในบ้าน
เพิ่น เพิ่นผากมาดูอยู่บ่
สิบห้ามื้อฝากมาเทื่อหนึ่ง
สิบห้ามื้อ
เพิ่นผาก
โดย
ผากมาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
สองสามแสน
สองสามแสนก็ประมาณ
ห้าร้อยหกร้อยเนาะตุ
ห้าร้อย
อ่าห้าร้อย
สามแสนแต่บ่ฮอดซ้ำห้าร้อยนะ
เนาะ
ประมาณสี่ร้อยปลาย
เพิ่นฮักเด้เนาะ
แม่น
เพิ่นฮักกาฝากเนาะ
ว่าห้าร้อยกับ สามแสนกับสองห้าพัน
อ่า
สิบต่อต่อสิบสี่มื้อ
สิบห้าเนาะ
ต่อสิบห้ามื้อ
โดย
อืม
ซื้อข้าวซื้อน้ำอยู่ในหัน
โดย
มันสิพอกินบ่ล่ะ
อืม บ่พอ
อืม บ่พอกินเฮ็ดอะไรบัดนี้
หาหน่อไม้ตื้มบ่
โดย
อ่า
<laughs> ยามนี้มันหายากเด้นะยามนี้
โดย
บัดน้องไปโรงเรียนเด้ซะเอาเงินให้น้องอยู่บ่
โดย
มื้อเท่าไรไปโรงเรียน
มื้อห้าพัน
มื้อห้าพัน
โดย
เอาเงินให้มื้อห้าพันสิกุ้มบ่เบิ่งมื้อห้าพัน ห้าพันน่ะสิบมื้อก็ ห้าสิบ
แม่น
เงินที่แม่ฝากมานะ
โดย
มันสิกุ้มบ่ล่ะซื้อกินแน่อยู่ในกินอีกบาท อ่า แน่อยู่ในกินอีก
เกลือเปรเป็นนัวอีกเนาะต้องใส่อยู่บ่เกลือเป็นนัว
บ่ บ่ได้ใช้
อืม บ่ได้ค่อยใส่เนาะ
โดย
อืม
อันพี่น้องมันยังก็มีอยู่บ่ในบ้าน
มี
เพิ่นเฮือนเพิ่นอยู่ไสกัน
เรือนอยู่ อยู่เทิงกับอยู่ลุ่ม
ลุงป้าบ่
โดย
อืม
แต่ว่าชุเจ้าน่ะนอนอยู่นี่
โดย
กับน้อง
โดย
ห้องน้ำห้องในเด้ซะ
บ่มี
อาบน้ำอยู่ไส
อาบน้ำอยู่เรือน เรือนแม่เฒ่า
ทางใดกันไปเท่า
ไอ้รังที่ต่อไฟมานี่บ่
โดย
โอ้คือ
ค่ำมาเดี๋ยวไปอาบอยู่หัน
อืมเป็นพี่น้องกันเนาะ
โดย โดย
เห็นอะไรไผคือได้มาสัมภาษณ์นี่ไผพามาตุคำบ่ไผตุ
อ่าน้องตูบี้
มันตุบี้
เพราะว่าน้องตูบี้ว่าเคยเข้ามาถ่าย อ่าเอื้อยที่ว่าเพิ่นถ่าย
เปิดใจ
เปิดใจกับผู้บ่าว และ เพิ่นเอื้อยผู้นั้นเพิ่นเลย แนะนำให้รู้จักน้องสองคนนี้เพิ่นว่าเห็นอยู่นี่สองคนเอื้อยกับน้อง ตูบี้ก็เลยพาเขามามื้อนั้น
อืม
นะก็มาถามความเป็นอยู่ป้า มื้อนั้นป้าเพิ่นก็ย่างมาเนาะคือเพิ่นสิเป็นป้าเจ้ามื้อนั้นเนาะ
โดย โดย
อ่าเพิ่นก็ว่าลำบากทุกข์ยากอีหลี
คือ คือบ่อยู่น้ำป้าคือบ่อยู่น้ำไม่เท่าซะ
บ่
เพิ่นก็หลายคนเนาะ
โดย
เกรงใจฉันนะวะ คือไฟนี่เพิ่นต่อมาให้นี่ก็คือว่า ซอยเพิ่นนำแม่นบ่
โดย
อ่า
ซอยค่าไฟเพิ่นนำบ่
โดย
อืม ข้าว ข้าวกินข้าวมานี่ได้เห็นอะไรใช่หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนี่
นึ่งเอง
ชื่อเอาบ่ไปชื่อข้าวมามา
โดย
ชื่อเทือละเท่าไร
สองโล
เทือละสองโลน้ำบ้านนี่เดี๋ยวเนาะ
โดย
อืม น้องเนาะ
สองโล กุ้มบ่ สองโลบ่กุ้มนะ
อืมเมื่อเมื่อมื้อหนึ่งกินหลายบ่กับน้อง
บ่
สองโลนี่กุ้มดนบ่จักมื้อ
สองสามมื้อ
สองสามมื้อ
โดย
อ่าน้องไปโรงเรียนไปนะได้สะ
ย่างไป
ไกลเถอะบ่โรงเรียนเพิ่น
ได้อยู่ในเทิงหั้น
โรงเรียนอันนี้บ่จอมเพชรนี่บ่
โอ้
โดย
ที่ผ่านมานี่เนาะ
อ๋อ
ทางผ่านมา
หลายคนได้ย่างไปนำกันเนาะ
โดย
คำเลือกได้ทำไมเลือกนี่รถถีบกับข้าวเอาตัวใดรถถีบรถถีบนี่คันหนึ่งข้าวกระสอบหนึ่ง
เออ ถ้าเลือกได้นะ ให้เลือกเอา ให้เจ้าเลือก
ฉันมีมนต์วิเศษ
อาสิ เนาะ
เสกให้เจ้า
เสกให้ได้ ให้เจ้าเลือกเอา
สองสองอย่างนี่เอาตัวใด
เอารถถีบให้น้อง
เอารถถีบให้น้อง
โดย
อยากได้รถถีบให้น้องไปโรงเรียน
โดย
น้องจักปีน้อง
อืม
สิบปี
ซ้ำกันครับอันนั้นน้องน้ำคิง
แม่น
แต่ใหญ่เติบเลยเนาะ
แต่ผู้นี้สิใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าบ่
ใหญ่กว่า
อ่า
น้องคิมสิน้อยกว่า
อ๋ออืมอืมเอาเอา
เพิ่นก็ใหญ่
คำเลือกรถถีบปัดบ่มีข้าวกินแน่
อืม
แต่อยากให้น้องได้รถถีบขี่ไป
โดย
เพราะว่าเห็นหมู่เพิ่นมีรถถีบ
โดย
ถีบบ่
โดย
เออประตูก็เป็นหูโป่งอยู่อันนี้เนาะคนกำลังใหญ่เลยเนาะบัดนี้
แม่น
กำลังขี่ขึ้นเช้าเนาะเนาะกลางค่ำกลางคืนก็นอนก็ล็อกประตูบ่ได้มีคนมาหาบ่
บ่
โอ้อันอันนี้ก็ปีนเข้าก็ได้อันนี้เนาะ
ทวนนี่บ่ตุ
แมน
บ่ได้ปิดเลยเนาะ
ปิดปีนแหละบ่อยู่ดอกอันนี้
อืม
เป็นห่วงอยู่เรื่องความปลอดภัยขี้หมาขี้กาวเข้าไปโอ้ยคือในข่าวรถพอแห้งเนาะอันนี้เนาะพ่อแม่เพิ่นบ่ได้ว่าจะเอาไปอยู่นำบ่ซะ
เรา เลาให้อยู่นำน้อง น้องไปโรงเรียน
คือบ่พาไปนำกันเบิดรถซะ
มันขาดโรง
เพิ่นอยากให้น้องเข้าโรงเรียนก่อน
โดย
เพิ่นสิเพิ่นสิให้น้องเข้าโรงเรียนฮอดห้องได้
บ่รู้คือกัน
ชุด
มามาบ่พ้อน้องเพิ่นซ้ำเนาะ
แม่น ไปโรงเรียน
ต้องมือผักเนาะเขาจะมาเจอกับน้องเพิ่นเนาะ
แม่น เดี๋ยวช่วงแลงก็ได้เนาะ ช่วงแลงจักโมงเพิ่นเลิกโรงเรียน
สามสี่โมงได้เนาะ
ค่ำบ่
โดย
ประมาณนั้นเนาะ
โอ้อยากอยากให้น้องได้รถถีบ
โดย
เขาก็ไปชื่อเอาบัดแนวกินเด้ได้กินนี่
แนวกินก็ซื้อเอา
ซื้ออยู่ไส
อยู่ร้าน
มีแบบห้านเฮ็ดแนวกินบ่
โดย
อืม อืมใครอยู่ยังเป็นดินของตัวเองเนาะ
แม่น
ยังใครอยู่ระดับหนึ่ง
แต่ดินตัวเองก็อยู่ในโพดเนาะ
แต่อันนี้ยังเป็นห่วงความ
ปลอดภัยบ่ตัว
ปลอดภัยเป็นห่วงความปลอดภัยพี่น้องไอ้เนาะเฮือนชานเพิ่นนับมือเพิ่นปัดใหญ่บาดห้องน้ำบ่มีติบ่มีเออ
ถ้าปวดท้องค่ำคืนก็ได้แล่นไปพุ่นบ่
โดย
เออพี่น้อง
แม่นเพื่อนไม่เท่า
โดย
อืม
ผู้เพิ่นเฒ่าพี่น้องทางหลังพุ่นเนาะ
ใครอยู่ก็ยังมีไฟฟ้าเนาะต่อไฟฟ้าใช้น้ำมัน
ไฟฟ้าก็หาก็ได้เมื่อวานนี้จักบ่
โดย
เป็นยังไงนะ
เฮาค่อยมาเพิ่นว่าตัดเพิ่นตัดออกว่ะ
ให้ตัด
มันขาด
อืม
มันขาด
โดย
เพิ่นต่อให้
โดย
มันขาดนะเพิ่นบ่ได้บ่ได้ต่อเนาะก็บ่ได้ใช้เฮิงเติบแม่นบ่
โดย
เออ
แม่กับพ่อนี่จากกันจากไปโดนเติบหรือบ่จากไปทำงาน
สองเดือน
สองเดือน
เพิ่นไปเฮ็ดงานยังฮู้อยู่บ่
อื้อ เลาไปเฮ็ดเรือน
ก่อสร้าง
โอ้ก่อสร้างเฮ็ดเฮ็ดผู้เดียวอีกเนาะ
โดย โดยโดย
แม่นบ่ คือจะว่ามื้อน่ะ
อ้าวไปสองคนเฮ็ดผู้เดียว
พ่อเฮ็ดผู้เดียว
แม่เด้อ
แม่บ่ได้เฮ็ดเนาะ
โดย
เอาลูกเอาน้องบ่
โดย
แม่น้องอีก
โดย
น้องสองคนคือว่า
อ๋อน้องน้องน้อยเลยสองคนเจ้าเป็นลูกกก
โดย โดย
ใครอยู่เนาะยังไปน้ำกันผัวเมียจังบุปะ
แม่น
กันแต่ว่าบ่ใครนี่สองคนบ่ได้อยู่น้ำพ่อน้ำแม่บาด
แม่น
อ่าเอาเอาเนาะพี่น้องเอ้ยอืมมีหยังอยากเว้านำบ่มีหยังอยากเว้านำอ่าข่อยบ่เรื่องกุ้มใจมีเรื่องหยังบ่อ่ากูมือนี่
อือ
อยากได้อยากได้หยังอันดับแรกคิดแบบในใจว่าอยากได้แน่อยากอยากมีหั้นนะ
แม่นอยากมีคือหมู่จังซี้เนาะมีหยังแหน่
แม่น สิ่งที่ตัวเองสิ่งที่น้องเต้ยคิดว่าสำคัญที่อยากมีตอนนี้ว่าเบิ่งนี่แหละเทื่อมีผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเพิ่นอยากซอยเฮามีอยู่บ่เจ้าขาดเหลือหยังในครอบในเฮือนเจ้าสิ่งที่เจ้าบ่มี ฮะ
เราบ่มีห้องน้ำแล้วก็ไฟฟ้า น้ำ
อื
อืม
มห้องน้ำแล้วก็ไฟฟ้าเนาะ
ห้องน้ำไฟฟ้าแล้วก็น้ำ
อ่า แล้วก็น้ำ
เฮือนนี่ขออยู่อย่างที่ไปก่อนก็ได้เนาะ
โดย
อืม
แค่นั้นมาได้ห้องน้ำ
โดย
ทำเป็นไปได้เนาะ
โดย
ห้องน้ำไฟฟ้า
สามอย่างเนาะตู้เนาะอ่าเจาะน้ำบาดาล
แล้วก็น้ำ อืม
แล้วก็ห้องน้ำแล้วก็ไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ
บัตรน้ำเด้อีหลาเจ้าใช้จังได๋ซะ
เราไปขอเอาอยู่เรือนแม่เฒ่า
หาบมาบ่
โดย
หาบหิวมา
โดย
หิวมาเทสเองเลยเนาะ
อืม
โดย
อืมพี่น้อง้
โอ ซักเครื่องซักของกันไปเอาน้ำมาซักอยู่พี่บ่หรือไปซักอยู่เพื่อนเพิ่น
ไปซักอยู่พู้น
เอา
มันไก่มันหาบเพื่อสิซักแล้วเนาะก็คือสิได้หาบ
โดย
ยังมีแม่เฒ่าเนาะใครยังมีแต่แม่เฒ่า
โดย
แม่เฒ่านี่เป็นแม่ของแม่เนาะตู้เนาะ
แมนบัดแม่เฒ่าเพิ่นอยู่กับไผซะ
อืม
อยู่คนเดียว
เอา
เอ้าคือบ่อยู่นำกันคือบ่อยู่นำแม่เฒ่าโลดซะ
อืม
เราก็เมืออยู่นำลาวอยู่
โอ
เอาไปไป้มามา
โดย
แม่เฒ่าจักปีแม่เฒ่า
บ่รู้
เฒ่าเติบบ่
<laughs>
โดย
อื
อืมคือบ่อยู่นำแม่เฒ่าซะ
ม จักว่าเพิ่นแม่บ่เอาไปนำนี่ให้อยู่นำแม่ตู้นะอันนี้
เนาะ
ให้เบิ่งแม่ตู้นำบ่
โดย
โอ
อืมแต่ว่าอีห้ล่าไปไปมามา
โดย
อยากนอนเฮือนตัวเองนำ
อืม
โดย
เฮือนมีตู้ได้สลังใหญ่เติบบ่
อืม
ใหญ่
ทางหลังนี่ไปจัก
แม่น
โอ้เป็นเฮือนยกสูง
หากแต่ว่าติดกันบ่กับเพื่อนเพิ่นนี่
ก็บ่ติดตู้คนละภาคหัว
อืมแม่ตู้อยู่ผู้เดียวคิดว่าอยู่กับป้ากับลุงกับน้าสาว
อื
อยู่กับเจ้า
ม
โดย
แม่ให้อยู่นำแม่ตู้กับน้องนะนี่
อื
น้องเตยนี่น้อง
ม เฮาบ่อยู่นำเพิ่นเฮ้ย
อืม
บางทีก็ไปอยู่อยู่เนาะไปไปมาๆเนาะ
โดย
อ่า
อืมไปก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำได้เนาะ
โดย
เอาสู่แม่ตู้กิน
อืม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 
กลางคืนก็มานอนนี้อื
โดย
ม
โอเคเนาะหุ่นที่ว่าเพิ่นอยากได้นั่นแหละเนาะ
โดย
ก็
อืม
ประมาณนี้เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้
แม่น
อ่าหาหน่อไม้น้ำมันบ่
โดย
หาหน่อไม้ไปทางใดไปหาหน่อไม้
ทางห้วยใหญ่
ให้ได้หน่อไม้มาแล้วมาขาย
โดย
โอ้มีบ่ข่อยสิซื้อตอนนี้
บ่มี เราบ่ได้ไป
<laughs>
อ่า
อืมไปแต่ละเทื่อไปกับไผ
ไปกับน้อง น้องพักโรงเรียนแล้วก็ไป
โอ
เอ้อไปสองคนเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ไอ้ตัวไอ้ไอ้ตัวบี้ได้ยังมาให้เช้านี่
เลาะห้วยเลาะห้อง
ได้ปิ้งไก่แล้วก็เผอ
โอ
โอ้
ดี้อีหลีไอ้ตัวบี้เนาะ
แม่นบ่ห้วยนั่นน่ะ
โดย
โอ้
เพิ่นมาแต่เช้าได้เพิ่นมาหาน้อง
แต่เช้าเพิ่นบ่โถ
แมน
อืมเพิ่นซื้อปิ้งไก่มาฝากกับเผอบ่
แมน
โดย
อ๋อโดย
เบิ่งข่อยบ่มีหยังให้
ๆเงินให้บ่ตู้
ข่อยสิเสกเงินให้
อืม
อ่า ได้เงินอีหลาจะเอาไปซื้อแนวบ่ดีเด้อ
โดย
อ่าเจ้าต้องเป็นเด็กดีเด้อ
แม่น
โดย
อ่า
ซื้อสิ่งที่เป็นประโยชน์เนาะ
สิ่งซื้อสิ่งที่เป็นประโยชน์ในอยู่ในกิน
อ่า สิ่งที่ จำเป็นใช้
อ่า
โดย
กับครอบครัวเรานี่แหละ
คันให้แต่บ่าวฮู้ไปซื้อแนวบ่เป็นประโยชน์นะบ่าวบ่เอาให้เด้
โดย
เดี๋ยวสิถามสิสืบอ่าเดี๋ยวสิสืบเบิ่งเบิดสืบถามพ่อบ้านเด้อสิไปถามว่าเจ้าอยู่จังใดอ่าสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้ชื่อชื่อข่อยบ่ชื่อหยังอันนี้ชื่อหยัง
อืม ตู้คำ
ตัวซอ
สิทธิ์
อ่า
<laughs> ตู้ซิดไอตู้ชีส
โดย
ไอตู้ชีสไอตู้บี้เนาะไอตู้
ข่อยย่างมาข่อย
ไอตู้เด่น
โดย
ข่อยย่างมาข่อยทุกคำเลยขี่รถข่อยย่างมากินเห็นบ่
ดีใจบ่ปะเนาะ
อ่าเอาเวลาสู้เด้อสู้เด้อ
ขอบใจเด้อ
ดีอ่ารู้จักความเนาะ
แม่น แม่น
อืมคันเวลาผู้ใหญ่เอาหยังให้กะเราก็ขอบใจเพิ่นเด้อ
โดย
จักหวายเนาะอ่าจักหวายพี่น้องเอ้ย
อืมได้เอามันงามเป็นเด็กดีอ่าโอ้ยเสียดายบ่มาบ่พอน้องสาวเนาะ
แม่น
อ่า
ไปโรงเรียนเด้ดอกบาย
อันนี้บ่ได้แม่นว่าพ่อแม่ทิ่มเนาะ
แม่น
ถ้าว่าพ่อแม่ไป
ปะ
สู่ชีวิต
อ่าสู้ชีวิตเลี้ยงครอบครัว
เลี้ยงครอบครัวแต่คันซี
อ่าก็เลย
อยู่นำกันนี่แฮ่งบ่มีเวียกเฮ็ดบ่มีหยังพี่น้องเอ้ยอ่าคือสิแม่นไร่นาก็บ่มีหั่นแหละเนาะ
แม่น บ่มี
โดย
ถ้ามีไร่มีนาเพราะจะว่าได้เฮ็ดนาเลี้ยงแต่ละปีเนาะ
ได้เนาะ
โดย
คือบ้านเฮาน่ะเนาะนั่นมันบ้านเฮาน่ะมีคนมีนานะ
แม่นบ้านเรา มีนาเนาะนาหลายบ่
ว่าผู้ละสองสามทุ่งพี่น้องไอ้บันโคก
คนละร้อยสองร้อยเนาะ
โอ้ข้าวนี่ปีละสองสามร้อยชอบ
อ่า แม่นกะมันก็พอได้อยู่ได้เนาะอ่า
แม่นตุคำปีกายนี่ก็แม่นได้ห้าร้อยชอบมันบ่
โอ้สาธุ
<laughs>
<laughs> ประมาณแปดสิบตัว
แม่เทียบเนาะอ่า
แม่นแปดสิบแปดสิบแปดสิบสอบก็พออยู่ได้เนาะอ่าพอมีทุนหมุนเด้
ข่อยกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดย
บ๊ายบายสบายดีสบายดีกล้อง
อ่าสบายดีสบายดีเนาะ
อ่า
อืม
โอเคพี่น้องสบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะอ่ะได้เข้าไปนั่งลมอ่านั่งลิ้นกับน้องเต้ยกะพอได้ฮู้คร่าวๆว่าคือพ่อแม่บ่ได้ถิ่มพี่น้องเนาะพ่อแม่บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะแต่ก็ยังมีพ่อแม่เพียงแต่ว่าพ่อกับแม่ต้องดันด้นไปอยู่อ่าทางไกลเพื่อว่าอ่าไปหาเงินหาคำมาจุนเจือครอบครัวจุนเจือน้องอ่าทั้งสองแล้วก็เพื่ออยากได้อยากมีอะไรเนาะความจนความจนเหตุให้ต้องได้แยกจากกันพี่น้องไอ้เนาะอ่าครอบครัวต้องได้แยกจากกันการที่อยู่นี่ก็มันกับบ่มีหยังเด้พี่น้องไอ้เนาะเข้าใจความรู้สึกพี่น้องไอ้เนาะอ่าเฮ้ยเนาะ กาคือสิขยันเนาะพ่อกับแม่น้องเพิ่นนี่จังอ่าจังบ่ได้อยู่เนาะไปหาเฮ็ดเวียกถ้าว่าขี้คร้านนี่สิแบบบ่มีก็อย่าค่อยบ่ไปไสหั้นนะพี่น้องเนาะค่อยสิอยู่นี่มีก็กินบ่มีก็บ่กินสินะเนาะอันนี้คือสิขยันเนาะอ่าบอกได้คำเดียวว่าขยันแน่นอนถ้าแบบนี้แต่สำหรับอ่าน้องเพิ่นนี่เนาะอยู่เฮือนสองไอ้น้องนี่ก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยแน่พี่น้องไอ้เนาะแล้วก็คือเพิ่นยังขาดเคินในเรื่องห้องน้ำและก็น้ำใช้เนาะแล้วก็อ่าไฟฟ้าไฟฟ้านี่ก็ยังใช้น้ำน้ำไม่เฒ่าอยู่พี่น้องไอ้เนาะอ่าน้ำไม่เฒ่าอยู่เนาะก็ฝากผู้ใหญ่ใจบุญอ่าพิจารณาน้องเพิ่นเด้อพี่น้องไอ้เนาะก็ถ้าจะช่วยเหลือก็ติดต่อหาตุสิทธิ์ได้เด้อตุสิทธิ์จะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องไอ้เนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งแล้วก็บอกคำโฆษณาให้ในเด้อพี่น้องเด้อโดยสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้พี่น้องไอ้เนาะตุสิทธิ์ก็จะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี